เคเต็งเนี่ยเป็นด่านเล็กก็จริง แต่ก็มีความสำคัญนะถ้าเสียแล้วก็กองทัพเราจะพ่ายแพ้ทันที
ข้ายินดีเขียนสัญญาไว้ หากปกป้องเกเต็งไม่ได้ เชิญประหารข้าได้เลย
แต่เจ้ารู้ไหม ที่นั่นน่ะไม่มีกำแพงเมืองใครก็สามารถตีได้
ข้าศึกษาตำราพิชัยยุทธจนพอเชี่ยวชาญบ้าง บวกกับ ท่านสั่งสอนมาหลายปี จะรักษาด่านเล็กๆไม่ได้ก็ให้รู้ไป
แต่สุมาอี้น่ะไม่ด้อยกว่าโจโฉด้วยซ้ำเตียวคับก็เป็นแม่ทัพเลื่องชื่อแล้ว เจ้าจะมีปัญญาสู้เขาได้ยังไง
ยังว่าแต่สุมาอี้หรือเตียวขับ ให้โจโฉคืนชีพมาสั่งการเองข้าก็ไม่กลัว